โพดเนาะ แม่นหยังฮะ จักเด้ ผู้บ่าวคือฮ้องแท้หวา ว่าซั่น พ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่หนมว่า ผู้บ่าวคือฮ้องแท้หวา ว่าซั่น เออ เอาโอกาสมาเด้อ เออ ยกคอโพโวโพโว มันงูจงอาง อ้าว ยกคอโพโวโพโว มันงูจง มันงูจงอางบ่นี่ฮะ ยังได้ ฮะ บ่มีหมู่บ่ มื้อนี้บ่มีหมู่บ่ ยายเพชรเมือแล้วเนี่ยฮะ ว้าย ว้าย <laughs> เออ โอกาสเมือก่อนเด้นี่แน่ เห็นบ่ โอกาสเมือ โอกาสเมือแล้ว โอ้ <laughs> กินมือบ่ บ่ต้องกินเด้อนมน่ะเด้อ ข้าวบ่ต้องกิน กินแต่มือนั่น ได้ยินบ่ เอ้า หาวผู้เดียวก็เป็นบาด อ้าว อ้าว สิไปไสล่ะนั่นฮะ สิไปไสล่ะนั่น ไปเป็นบ่ล่ะ ไปเป็นบ่ล่ะจ้า ไปเป็นบ่ นั่น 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 เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ยกคอน่ะ ยกขึ้นคอนั่น ยกขึ้น ยกได้อยู่บ่คอนั่น หืม อันหนึ่ง สอง สาม ยกคอขึ้นไว้ ยกคอบ่ขึ้นบาด มังกร มังกรเขียว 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 เออ มังกรเขียว เออ เออ บ่มีหมู่ เอ้า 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 <laughs> อา <laughs>
หันไปหาแม่ใหญ่
เฮ้ยมาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่ไป เฮ้ย อ้าปากจังปังจังปังยศอย่ากินมือนั่น ว้าย
บ่ให้กิน
เว้ย
เบื่อมันว่ะเฮ้ยเบื่อว่าซั่น
<laughs> เบื่อบ่เออ
อยากดูดบ่
อ่า
เอออยากอมมือ
อันนี้อันนี้อ่ะนี่อันนี้อันนี้
อันนี้นี่
อันนี้นี่นี่นี่
นี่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 เอานี่
นี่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 
นี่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 
อันนี้นี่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  อันนี้นี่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 
จับเอาจับเอา
อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่เห็นอยู่บ่นี่ตาน่ะ
จับเอานี่
ตาน่ะแต่ว่าเบิดแท้ตานั่น
จับเอา
เฮ้ย กินแต่มืออย่างเดียว
ไปแซ่บได้ส่วน ส่วนนี้ก็แซ่บ
แซ่บบ่มือนั่นเหรอ
แซ่บได้ส่วน
เฮ้ยเอาซ่อนสีเสียเลย บ่แม่นกินมือ
สีแดง
กำลังเบิ่งสีแดง
อย่าเฮ็ดจังซั่นติล่ะ
นี่เฮ็ดจังซั่นติล่ะบ่
อย่าเฮ็ดจังซั่น มังกร ฮะ
นั่นทำอะไร
หือ
ฮะ
มังกรทำอะไรฮะฮะ
เห็นสีแดงติล่ะ เห็นสีแดง เออสิกิน สิกิน สิกินเสียดินะ
แม่นดอกตั้งอ่ะนั่น
เห็นสีแดง เห็นสีแดง เห็นสีแดงอ่ะ แมงบ่งน้อย แมงบ่งน้อย
พี่หลอกบ่แอ แอ จีส่วนมากว่าจีในร้านนี่นี่ละ โอ้มือเลยน้ำลายปูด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 เช็ดน้ำลายมาใส่มือก็ว่าท่าท่าหมู่บาดนี่ บ่ หาท่าหมู่บ่บาดนี่ แอพี่ดอกแอ
พี่หลอกพี่ใส่สิมีนอนบ้า ไปย่องนั่น
มันจะ
ทึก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  เออ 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 ว้า น่ะ กินมืออีกแล้ว
คนสุดท้ายก็ได้กินมือ
กินมืออีกแล้ว
โอ้ย แซ่บเด้ล่ะ มือนั้นแซ่บ มือนั้น
กินมืออีกแล้ว
กินแล้วอีกหน่อยมาหาทาหมูเลย
กินมืออีกแล้ว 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 ฮะ มาเขียว กินมืออีกแล้ว เขียว <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หยอกหลาน